พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสาริณีสิริพัชรมหาวัชรราชธิดาสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาและเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีไปยังพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัยพระบรมมหาราชวังในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลทักษิณานุปทานเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพุทธศักราช 2564 ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการพานทองสองชั้นบูชาพระพุทธปฏิมาชัยวัฒน์รัชกาลที่ 9 พระพุทธมหาราชฉปริวัติและพระพุทธรูปประจำพระชนมวารของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์ ของสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีและสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ที่หน้าพระที่นั่งบุษบกมาลาทรงกราบทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะทองลงยาราชาวดีและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยกราบถวายบังคมพระบรมอัฐิพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์และพระอัฐิสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีและสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ซึ่งประดิษฐานที่พระแท่นนพปฎลมหาเศวตฉัตร สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะทองลงยารองและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย เสร็จแล้วพระสงฆ์30 รูปเจริญพระพุทธมนต์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดเทียนดูหนังสือเทศพระราชทานแก่เจ้าพนักงานพระราชพิธีเชิญไปปักที่จงกลธรรมาสน์ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทรงธรรมแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยที่หน้าพระแท่นนพปฎลมหาเศวตฉัตรสำหรับพระบรมอัฐิและพระอัฐิทรงธรรมพระธรรมราชานุวัตรวัดโมลีโลกยารามถวายศีลและถวายพระธรรมเทศนา พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงประกอบพระราชพิธีบรมราชาภิเษกเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 9 แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์เมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม พุทธศักราช 2493 และมีพระปฐมบรมราชโองการเป็นสัจจวาจาว่าเราจะครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขของมหาชนชาวสยาม นับจากทรงครองสิริราชสมบัติเป็นต้นมาทรงเริ่มปฏิบัติพระราชกรณียกิจในฐานะพระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นดั่งศูนย์รวมจิตใจของพสกนิกรชาวไทยไม่ว่าจะเป็นการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงกระชับสัมพันธไมตรีกับนานาประเทศ การเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรในภูมิภาคต่างๆทำให้ทรงประจักษ์ในปัญหาของราษฎรในชนบทที่ดำรงชีวิตด้วยความยากจนลำเค็ญและด้อยโอกาสทรงอุทิศพระองค์เพื่อประโยชน์ของประเทศชาติโดยทรงพระวิริยะอุตสาหะหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาเพื่อให้ประสบกนิกรมีความอยู่ดีกินดีมาตลอดรัชสมัยจนเกิดเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริกว่า 4,000 โครงการทั้งการแพทย์การสาธารณสุขการเกษตรการชลประทานการพัฒนาที่ดินการศึกษาการพระศาสนาการสังคมและวัฒนธรรมการคมนาคมรวมไปถึงการเศรษฐกิจอันเป็นที่ประจักษ์แก่สายตาปวงประสบกนิกรชาวไทยทุกเหล่าตลอดจนนานาประเทศซึ่งได้ยกย่องสรรเสริญพระเกียรติคุณถึงพระมหากรุณาธิคุณที่มีต่อปวงชนชาวไทย อีกทั้งพระอัจฉริยภาพและพระปรีชาสามารถด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิตล้วนเป็นประโยชน์ต่อมวลมนุษยชาติคู่ควรแก่การสืบสานรักษาต่อยอดสืบไป